ขอต่อยหน่อยเพื่อน นี่ไงเละ ไหวชิว ขอต่อยหน่อยเรียบร้อย เรียบร้อยชนทีเดียวพอไปละ ต่อยไปเรียบร้อย
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซราก้านะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Aldous นะครับวีรบุรุษหมัดเดียวเจาะนะครับผม แต่จริงมันก็ไม่เชิงหมัดเดียวเจาะหรอกครับเอ่อตัวนี้ก็ยังมีเอ่อเขาเรียกอะไรข้อบกพร่องนะครับหรือว่าเหมือนดาบสองคมนะครับแลกกับ damage ของพี่แกนะครับที่แรงจัดนะครับผม โอ้ตอนนี้เจอปากิโตนะครับไปป้อมสองลำบากนะครับไอ้ป้อมหนึ่งหลังป้อมหนึ่งลำบากนะครับ มันอยู่ที่เกมด้วยนะ บางทีคือไปได้บางตาไปไม่ได้นะครับผม ไม่ใช่แบบไปทุกตานะครับ Aldous คือแล้วแต่ตานะถ้าจะเก็บ stack ไวนะครับ ที่สำคัญคือต้อง stack เยอะนะครับอันนี้คือที่สำคัญเลยนะ โอ้นี่เขานวดแล้วแต่ต้นเกมนะครับ Aldous คือมันยืนเลนอ่ะแพ้แน่ๆนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ พี ที่ยืนเลนคือถ้าไม่ชอบจริงก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับ Aldous เพราะตัวมันเล่นยากนะครับ
さっさとかかってこい。
พี่แกเล่นลำบากนะครับถ้าขึ้นมาแรงสูงๆนี่คือเหนื่อยเหนื่อยจัดนะครับผมเพราะว่า พี่แกมีข้อเสียหลักๆนะครับที่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็คือระยะโจมตีที่สั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถไม่สามารถที่จะมี movement เขาเรียก skill ที่สูงนะครับ คือ movement เนี่ยไม่ต้องหาจาก Aldous นะครับเพราะว่า skill สองพี่แกแค่เพิ่ม speed นะครับซึ่งมันก็ ไม่ได้เร็วขนาดที่สามารถตามศัตรูทันนะครับผม ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะก็ต้องเอา emblem มาช่วยเสริมนะครับแต่ก็ยังไม่พอนะครับที่จะทำให้พี่แกเดินไล่ต่อยคนทันนะครับผม ค่อนข้างน่าสงสารครับเป็นดาบสองคม โดดต่อยไปตัน ยังไงครับ ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมโอเคทำไมก็สบายครับ แต่ตัวมันแรงจริงนะครับไม่เถียงอันนี้แรงจริงนะ ตัวนี้ damage คือหวังพึ่งพี่แกได้เลยนะครับผม พี่แกแรงจริงแบบแรงจ้าดนะครับผม เรื่องความแรงนี่คือไม่เถียงแน่ๆนะครับแรงจริงนะ ตันไปก่อน แล้วเขาจะ ultimate เราหรือเปล่าดูทรงน่าจะใช่ โอเครอดนะฮะ เรา warp กลับบ้านเลย
ミノタウロス。
ไม่ไหวเพื่อนคือตัวนี้คือต้องมีเพื่อน support นะครับก็พยายามที่จะบอกท่านผู้ชมเยอะนะครับก่อนที่จะเล่น Aldous นะ เพราะตัวมันคือถ้าโดนแบบพวก flicker แล้วก็กายภาพออกเป็นอะไรหน้าไม้กันกายนะครับกัน damage กายภาพแล้วก็ถ้าเป็นนักเวทก็ออกคาถาเหมันนะครับก็คือจบเลยนะ item counter นะครับ spell counter ก็มีตั้งเยอะนะครับเช่นเพลิงวอดนะโอ้โหเพลิงวอด flicker
と共にある。
stun ก็ได้นะครับหินก็ได้นะคือมันโดนเยอะจัดนะครับตัวนี้ <laughs> ถามว่าโหดไหมก็ ผมมองว่าเฉยๆนะครับตัวนี้เฉยๆนะ แต่ถามว่าแรงไหมอ่ะมันแรงนะครับ เนี่ยถ้า skill เขาแบบว่าเป็นการ movement แบบฉับพลันแล้วตอนเราต่อยเนี่ยมัน damage มันจะไม่ขึ้นนะครับ
立ち入り禁止。
ข้อเสียเยอะนะเยอะเยอะจริงนะครับระยะการโจมตีก็ไม่ได้ไกลนะครับ บางทีเล่นแล้วก็อาจจะหงุดหงิดได้นะครับถ้าใครที่เล่น Aldous บ่อยๆนะ
侵略者はこの拳で退け。
แบบจะถึงตัวอยู่แล้วไม่ถึงนะ แต่ถ้าเราไม่ได้โดนล็อกเป้าหรือว่า ทีมเราเล่นได้นะครับก็สบายตัวนี้ก็โหดเลยนะครับแต่ผมพูดหมายถึงกรณีที่เราเป็น damage หลักเพียงตัวเดียวนะคือเพื่อน เอามาเอาง่ายๆคือมาแบกอ่ะเออประมาณนั้นนะครับมันก็จะเล่นลำบากมากนะเพราะเขาจะโฟกัสเราเป็นตัวเดียวนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนเราเข้าไปล้วงได้เล่นให้เราได้โอ้สบายครับตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะ ยังเล่นได้นะครับยังโหดอะไรอย่างนี้นะครับผม
ぐだぐだ言うな。
แต่ถ้าเราโดนล็อกเนี่ยเราโดนล็อกเป้าเนี่ยตัวนี้คือจะเน่าเลยนะฮะ อย่าโดนล็อกเป้านะจะดีสุดนะครับผม ต้องให้เพื่อนเล่นด้วยนะ มันไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับนักฆ่าตัวอื่นที่มันไวกว่า อี เอ็กซ์ พี ตัวอื่นที่มันไม่ต้องพึ่งทีมมากนะครับผม เนี่ยเราโดนล็อกแล้วนะครับผม มันก็จะทำอะไรลำบากนะโดนล็อก หลังจากบทไปเยอะนะครับตอนนี้ stack ร้อยห้าสิบก็เร็วระดับหนึ่งนะถือว่าเร็วระดับหนึ่งนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เร็วหวือหวามาก ถ้า stack ครบหกร้อยห้าสิบก็เพลินนะฮะ <laughs> ก็แรงจัด แต่ถามว่าจะครบไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ late game นะ ถ้าเราไม่ขยันฟาร์มมากๆนะครับผมนี่ตีไปเลยตีทิ้งไปเลยนะครับ damage เรายังไม่แรงพอ และบิวส่วนใหญ่ที่อันดัตจะออกก็จะออกเป็นแทงนะครับ
共にある。
แต่ตอนนี้ผมอัด damage ล้วนไงผมอัดไง item ผมเนี่ยอัดนะ damage ล้วนนะครับผม ล้วนจริงไม่ได้หยอก
言うな。
ไหวไหมเอ่ยเพื่อน ไอเราก็ไม่ไหวนะบอกไว้ก่อนไอเราไม่ไหวนะ เพื่อนไม่ไหวเราก็ไม่ไหวนะครับ Aldous นี่คือไม่ต้องพูดนะฮะถ้าเพื่อนไม่มีนี่ก็โหเหนื่อยนะ ตบอัดบ้านเราก็ต่อยไปแล้วโดนเหมือนโดนหยุดนะครับ หลบ ต่อยไป เมื่อกี้ต่อยคูฟ่าไม่โดนนะเพราะว่าไม่ได้ช่วยนะครับ ไม่ได้ assist นะ
契約は永遠に守る。
เอาแล้วเมื่อกี้ฮาร์รี่ไม่ปาไพ่ นึกว่าจะปาไพ่ครับไม่ได้ปาเมื่อกี้ ลัดหน่อยลัดป้อมนะครับ stack เป็นสองร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม เปิด ultimate ครับตัวนี้เปิด ultimate ช่วยเพื่อนได้นะครับช่วยเพื่อนแบบว่าเปิด minimap ให้เพื่อนนะ การที่เราเห็น minimap ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็ทำให้เราได้ใช้นะ creep ดันเราไปกัน creep ก่อน creep อิ่มๆของเรา อันนี้เราต่อยไปเลยครับเสียเวลา นี่ไงตายอย่างแรงนะครับ นี่คืออย่างแรงแล้วนะนี่คืออย่างแรงแล้วนะ โอ้โหฟิกหนีอย่างนี้คือจบนะครับ ฟิกหนีคือจบนะฮะ รอด สบายๆนะตัวนี้
戻ってきたか、
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่พี่แกโดนแบบมีจุดอ่อนเนี่ยจุดอ่อนเยอะมากนะครับผม
ミノタウロ。
แต่ถ้าเพื่อนเรากบจุดตรงนั้นไปได้ตัวนี้ก็จะโหไร้เทียมทานนะฮะ แต่ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับอย่างที่ผมบอก เล่นคนเดียวนี้คือถ้าโดนล็อกเป้าคือจบนะครับ ศัตรูเขาจะแบบ
ここは部外者立ち入り禁止。
ล็อกเราคนเดียวนะก็จะทำให้เราแบบ เล่นไม่ได้เลยนะครับ ลำบากวุ่นวายนะครับ ต่อยไปเรียบร้อยเละ <laughs> เรื่อง damage เนี่ยไว้ใจนะครับ
我が命。
ไว้ใจตัวนี้ได้เลยนะครับ damage แรงจริง เฮ้ยเออนึกว่าจะไม่ปิดซะแล้วเพื่อน โอ้โหจะโดดต่อยซะหน่อย โอ้โหจะโดดต่อยซะหน่อย warp หนีเอ้ยไม่ใช่ warp หนีครับพุ่งหนีไป จบครับเราหนีนะเราทำอะไรไม่ได้นะครับ คือถ้าเราจบตรงเมื่อกี้ไปคือเราก็ต้องหนีแล้ว เราไม่สามารถที่จะเข้า fight ต่อได้นะครับตัวนี้ ต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะตัวนี้ใจเย็นๆนะครับ เหมือนเขาจะมาตามปิดเรานะเนี่ย โอเคเขาหนีเฉยโอเค อ้าวแต่สุดท้ายตายอยู่ดีเฮลเคิร์ด <laughs> เมื่อกี้เห็นแบบเหมือนจะวิ่งมาข้างบนนะแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ stack ไปสองร้อยแปดสิบเก้านะครับก็เกือบสามร้อยละ ถือว่าได้เล่นนะถือว่าได้เล่น
我が命、
โดดต่อย
迷宮と共に。
โอ้โหจะโดดต่อยทีอ้าวหันกลับมาโอ้โหเพื่อนแรกโทษทีเพื่อน sorry เลยจังหวะเนี้ย damage ผมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับถ้าไม่มี skill หนึ่งนะ ขอวงเล็บไว้ด้วยนะครับ <laughs> เรียบร้อยชนทีเดียวพอไปละเจอกัน ไม่ขออยู่หรอกเดี๋ยวโดนนะ โดนเบิ้ลนี่เราเจ็บ เจ็บแบบเจ็บจัด นี่ไงขอ buff ด้วยไปไง เอาทุกอย่างเขาบอกเอาทุกอย่าง
ぐだぐだ言うな。さっさとかかってこい。
ต่อยไป
侵略者はこの拳で退ける。
ลากมาต่อย ลากมาต่อยสวย เก็บ stack แบบชิวๆไปสามร้อยหกสิบละ
戻ってきたか。
ถือว่าได้เล่นนะครับสามร้อยหกสิบก็ครึ่งทางมาครึ่งทางแล้ว เอาไงเพื่อน โดดต่อยหนึ่งที โดดต่อยอีกทีหนึ่ง โอเค เอายังไงเอาอีกตัวไหมโอ้โหจะเล่นซะหน่อยยังไม่ได้ เกือบจะนึกว่าจะได้ต่อยชิวนะไม่ชิวนะเออนึกว่าจะได้แบบต่อยแบบสบายๆนะ triple kill เลยไปแกถ้าต่อยนะได้แบบค่าสามชิวๆนะครับ ตัวนี้ผมจะห้อยเป็นสเก็ตดาวมันจะอยู่กับคาถาเหมันมานะครับถ้าเป็นคาถาเหมันมาเงี้ยห้อยไว้สองอันเงี้ยมันก็ช่วยเราได้เยอะนะ ไม่ใช่ว่าช่วยเราไม่ได้เลยนะครับ ติดไว้นะครับไว้ขายก่อเกิดแล้วก็ออก ที่สำคัญคือต้องฝึกไว้นะครับไอ้เรื่องการขายของออกของนะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับผม แนะนำเลยจริงๆแนะนำแนะนำต้องต้องต้องฝึกนะครับ ขอต่อยหน่อยเพื่อนนี่ไงเละสองพันหก
契約は永遠に守る。
ตันไปก่อน โดนนาน่าปิดมาโอ้โหเด็กนาน่า กระต่ายโดนกระต่ายนาน่าโอเคหลุดระยะ สวย เมื่อกี้นึกว่าจะโดนกระต่ายนาน่าครับดีครับหลุดระยะมา ต่อยหน่อยได้คีฟได้บัฟสบายๆ
ぐだぐだ言うな。さっさとかかってこい。
เรื่องมานานี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของ Aldous นะเดี๋ยวพูดพูดไปพูดมาทำไมปัญหา Aldous มันค่อนข้างที่จะเยอะนะ <laughs> แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับถ้าทีมเราเล่นได้แบบนี้นะทีมเราเข้ากล้าเข้ากล้าเล่นนะ ที่ผมพูดถึงข้อเสียของมันนะแค่เฉพาะตอนที่เราโดนล็อกคนเดียวนะครับ แล้วทีมเราเนี่ยไม่ไปล้วงศัตรูนะครับ ทีมเราไม่ไปล้วง carry ไม่ไปล้วงแบบตัวบางๆฝั่งเขานะครับเขาก็จะล็อกแต่ Aldous นะ แต่ถ้าทีมเล่นแบบนี้ได้นะครับไม่มีปัญหา ไหวชิวขอต่อยหน่อยเรียบร้อยดักทางครับอันนี้ดักทางนะ อันนี้เขาเดินมาตามเกมเลยนะ คือแบบเดินมาให้รู้เลยอะว่าเดิน แล้วต่อยอีกทีที และพี่แรงจัด
ってきたか。
โอ้โหฟังโก้จะตบ ultimate ให้นะครับโอ้ถ้าตบนี่ผม triple kill เลยนะ
ここは部外者立ち入り禁止だ。
รอครับรอครับรอปิดเกมครับ ชิวๆเลยนะ damage เนี่ยถ้าเพื่อนเล่นได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย damage มันแบบโห แรงจริงครับตัวนี้ ผมไม่กล้าพูดเลยว่า damage ตัวนี้เบานะครับตัวนี้โคตรแรงนะครับ ต่อยแท้งแท้งยังร้องนะครับผม หลบก่อนนี่รู้รู้ว่าจะโดน <laughs> จี จี ครับผม เล่นตัวนี้ก็ผมโดนไปก็คือมีแพ้มีชนะบ้างนะครับตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะข้อเสียก็ค่อนข้างเยอะนะครับโดน flicker โดนเพลิงวอดแล้วก็พวก item ข้างในอีกนะครับกระทาเหมันแล้วก็พวกไอ หน้าไม้กันกายภาพนะครับ ตอนนี้ทำ damage ไป สามหมื่นเก้าพัน นะไม่เยอะนะแต่ต่อยแรงนะครับส่วนใหญ่ตานี้ได้ต่อยลาดนะครับผมแล้วก็แทงไป สามหมื่นหกพัน นะครับก็ จี จี ครับผมตานี้สำหรับ Aldous นะครับผมนี่ยังเก็บ stack ไม่ครบนะนี่ถ้าครบนี่บอกเลยว่าโอ้โหแรงแรงจัดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน